นะครับวันนี้ก็เป็นการทดสอบ
โอเค
Camel ของ
ตอนนี้มันไม่ได้
พี่ปูนะครับวันนี้เป็นวัน First Flight วันแรกนะครับวันนี้สีหน้าของนักบินนะครับ นี่ของพี่ปูกรมทางนะครับ ส่วนอีกลำหนึ่งเป็นของ original ลำแรกนะครับของ พี่โอเล่นะครับหรือคุณล่องลอยแห่งชมรม นครศรีธรรมราชนะครับมาดูครับวันนี้ มีเจ้า กำลังใจเพียบนะครับกำลังใจ โอ้ย อันนี้ครับ สีหน้ากำลังใจของวันนี้นะครับพี่หมอนะครับ พี่จ๋องนะครับโบเยนครับโบเยน นี่ ท่านปลัดนะครับปลัดมา
อ๋อมาดิพี่น้องครับ
ติดต่อขอบสนามด้วยครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะทำการ ไล่เรียงกันนะครับ
นก
ออกตัวไปแล้วครับลำแรกนะครับออกตัวไปแล้วนะครับ
อย่ารอบนิ้วเลย
โอ้โห
เร่ง
ขึ้นไปอย่างสวยงามครับโอ้โห ลำที่สอง นะครับลำที่สอง
ไม่มีไม้เลย
ลำที่สองเตรียมตัวขึ้นนะครับเร่งเครื่องไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับบินขึ้นไปแล้วครับ
ได้ไปแล้ว
Camel
เป็นดาวของเราวันนี้
ตอนนี้ สองลำนะครับอยู่บนท้องฟ้า
ของงามครับพี่น้องครับ เตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวบนความสว่างไปเลย
โอ้โหลำนี้ ไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้
เอ้ยเจอแล้วโอ้
มาแล้วก็ไม่ยอมแพ้ครับลำนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับแรงจริงๆแต่กล้องมองไม่ทันนะครับ
จะขาล็อกครับวันนี้
ไม่สักทีไหนก็โอเล่ก็โอเล่จะมีผ้าผูกคอ
เอาไปปกครอง
เลยผ้าผูกคอก็โอเล่
ขารกนะครับขารกขาโหดวันนี้บินโหดนิดนึง
ไปเป็นคนละทางกันเอาไปหลัง
ไม่ว่าเดี๋ยว
นะครับตอนนี้กำลัง
ไอ้ยานี่นะ
รับอยู่
ไอ้ยานี่เขียวถ้าขวาเจ๋งๆนะคิดว่าอะไรจัดเจนเลย
โอ้มาแล้วครับ
ไอ้ปูมายืนอย่างนี้นะแบบปูมายืนเก่ง
ยิกมากันแล้วครับ
โอ้วันนี้อะปุ๊เดินมานี่
โอ้ยแล้วครับช่วยจังเลยใต้วันนี้
โอ้สวยครับสวยครับ
ถ้าว่าขวาเจ๋งๆนะ
สวยครับ
ตีปูช่วยกัน
ไอ้ยาสวยจังนะขวาเจ๋งๆ
เดี๋ยวได้กล้องมือถือผมซูมไม่ได้นะครับ <laughs> ได้แค่นี้นะครับ
เสียดายจังวันกองทัพไทยไม่ไปเนี่ยอย่ารับ
ไอ้ยามันไม่มีสีเลยของไทยบินไม่ได้นู่น
บินได้มีลันเวย์
นี่มันเบ้เหรอ
ลันเวย์ใหญ่โตลันเวย์ใหญ่กว่าน้ำฟุตบอลเรา
อ๋อ
ก็นั้นที่เราไปขายกระปังกันจำได้ไหม
อ๋อ
รู้สึกโทรศัพท์ผมจะโลแบตแล้วนะครับ
ไอ้ยาร้อยจังนี่ยา ไอ้ยาบินแข่งวันนี้สวยจังเลยนะก็กว่าดีๆเลยมาจัดเจนนะบินแข่งวันนี้มันมาบินแข่งไม่จัดครับโลครั้งที่หนึ่ง
ไล่ตามสองลำนะครับ
กำลังบินทิ้งระเบิดแล้วพี่น้องครับ
พี่น้องครับหลงลำแล้วครับ
เราไปแล้วอยู่หลังนะ
ก็โอเล่แหละไอ้มีผ้าผูกคอ
โอ้โห
ว้า
โอ้
นี่สวยครับ โอ้ยสวยครับสวยงามครับ
ร้อย
ไอ้ยาเสียงดังกว่าเสียงกันเลยพี่น้อง
ผมยิงไปไกลด้านยี
ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
ไม่ทันไอ้นู่นทอกไว้ว่าทอกดีว่านู่นไปบัตรว่า
ไอ้นู่อยู่หน้าอะไรนี่แล้วได้นี่ได้
ได้หนีได้นะอันนี้มันไม่ทันอันนี้ไม่ทัน
ได้หนีได้แรงอันนั้นตามหลังไว้
เอาลักไก่เลี้ยววงแคบเดี๋ยวยิกตันครับ
มันหนีไม่ได้
นิ่งจังนะ อย่าแรงมาดังเบี้ยวไปอย่านิ่งเลย เบรกเบิกเลย
อย่าลัดวงจร
มีคนละเพดานวิ่งกันไม่หรือมีคนละเพดานกันไม่หรือ
อันนี้เครื่องเหลือนะ
มีคนละเพดานกัน มีคนละเพดานไม่ต้องกลัว
สีหน้านักบินนะครับ
ไอ้ยาทั่วจังมันนี่มาเหมือนกับเครื่องบินทิ้งระเบิดจริงเลย โอ้แต่เล็ก
ขันลังไม่ต้องแช่งนิดไปเรื่อยๆนี่ ยิก ขันหน้าแรงกัด
ขาลั่งทอกมากว่างนั้น
ทอกมา
ดูสติ๊กพี่ปู <laughs> ไหล20 20 30เอาแต่ละชา ชำนาญ ชาได้
กล้องแบตจะหมดแล้วนะครับ <laughs> มาครับโอ้โหสวยงามครับรูปนี้สวยงามมากครับ
สวยงามมากเลยลูกนี้สวยงามมากเลย
สวยงามจริงๆครับ แหม
ไอ้ยาเสียดายของฟ้ามันไอ้แดดแปลงเปลียงนี่มันเล่นจัดกระเดียเปลียง
ครึมไปสักนิดนะวันนี้นะ
เครื่องบินนี้ที่เขาบินหลอดร้อยเพลวมัน ใช่ไหม เครื่องบินนี้ที่บินหลอดร้อยเพลวนะที่มันเคยบินลงข้าวใช่ไหม ชั้นล่างนั้นพอเพลวมันบินหลอดเลย พอมันนิ่ง
ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน
ไอ้เบลอ
ตามไปเลย ตามไล่ไป
เหลือจริงนะไอ้ตัวเล็กเหนื่อยหน่อย
ระวังไปบวกกัน
ตัวเล็กเหนื่อย
ตัวนู้นแรงเรื่อยๆเลยนะก็ไปโค้ง
ไอ้ตัวใหญ่แรงเหลือ
แรงเย็นว่า
เครื่อง 30นะ เราบ้าง ไอ้ดีเอา
โอ้โหช่วย
FPV มาถ่ายนะ
มันต้องถ่าย
ถ่ายข้างบนอีกทีนึงจะ
วิดีโอแบบนี้นะ ยอ โอ้ จังมาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้วครับกำลังถ่ายครับ
เนี่ยใต้วิดีโออยู่นี่
แต่โหลแบตแล้วครับ
โรเบิร์ตแล้ว
บินเอาปูก็ลงก่อน
เอาลง
เอาลงลง เอาลง
เคลียร์สนามด้วยครับ
วางเลย
สนามว่างครับสนามว่าง ลำของพี่โอเล่ลงก่อนนะครับ
ขึ้นเลย